พูดถึงการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ช่วงสงกรานต์แหมหยุดยาวหลายคนก็เดินทางต่างจังหวัด
ใช่
ขึ้นเหนือกันบ้างลงใต้ก็มีเหมือนกันบางคนเลือกไปเที่ยวทะเลภูเขาเยอะแยะเลยคุณ
อา ดังนั้นค่ะตอนนี้ก็คือปัญหาหนักเวลากลับมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทะเลภูเขานะคะเส้นทางต่างๆเนี่ยจะแน่นขนาดที่ฉันเห็นตั้งแต่วันที่15แล้วนะคือบางคนเนี่ยคือรีบกลับก่อนเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
หลีกเลี่ยงรถติดดังนั้นนะคะวันที่16อย่างที่บอกค่ะว่าจะเป็นวันเดินทางกลับเข้ากรุงเทพแล้วก็กลับบ้านพักของตนเองนะคะก็คือตั้งแต่วันที่16ถึง17เมษายนนี่แหละค่ะดังนั้นนะคะหลายหน่วยงานค่ะเตรียมความพร้อมเพื่อให้ความสุขสบายกับประชาชนในการเดินทางกลับพันตำรวจเอกภูสิทธิ์วิเศษคามินรองผู้บังคับการตำรวจจราจรคาดว่าประชาชนจะเดินทางกลับกรุงเทพมากที่สุดคือวันอาทิตย์ที่17เมษายนแล้วก็ช่วงเช้าวันจันทร์ที่18เมษายนโดยเฉพาะประชาชนที่เดินทางในเส้นทางระยะยาวส่วนประชาชนที่เดินทางในเส้นทางระยะสั้นก็เริ่มทยอยเดินทางกลับมาบ้างแล้วตั้งแต่วันที่15เมษายนกองบังคับการตำรวจจราจรมีการเตรียมกำลังตำรวจจราจรเพื่อเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมรับรถที่จะเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครตามเส้นทางเมืองหลักก็ตั้งแต่ทางด่วนขั้นที่1ด่านดาวคะนองด่านประชาชื่นถนนจตุโชติฝั่งมีนบุรีถนนมอเตอร์เวย์ถนนศรีนครินทร์ถนนวิภาวดีรังสิตแล้วก็วางกำลังเจ้าหน้าที่รอบสถานีขนส่งหมอชิตสถานีขนส่งเอกมัยสถานีขนส่งสายใต้แล้วก็สถานีรถไฟหัวลำโพงแล้วก็ยังมีจุดให้บริการประชาชนทั่วกรุงเทพอีกกว่า100จุดค่ะ
กลัวรถติด ค่ะใครที่เตรียมจะเดินทางกลับกรุงเทพนะคะขอให้วางแผนการเดินทางกันนิดนึงเพราะว่าไปดูตัวเลขเดินทางโดยรถโดยสารบขส.แค่วันนี้นะคะตัวเลขรายงานเบื้องต้นบอกว่าจะมีคนใช้บริการ 171,988 คนยังไม่นับรถไฟอีกประมาณ 100,000 คนเพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้งบขส.ทั้งการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ต้องมีรถเสริมละค่ะเตรียมจะเพิ่มรถไฟสายเหนือและอีสาน 15 ขบวนรองรับผู้โดยสารได้ 30,000 คน ส่วนการเดินทางด้วยสายการบินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,346 คน และสายการบินไทยสมายอยู่ที่ 3,132 คนค่ะ ตอนนี้ทางกรมการขนส่งทางบกเตรียมที่จะประสานงานกับองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.กับสหกรณ์แท็กซี่คือต้องเตรียมรถเมล์กับรถแท็กซี่ให้พร้อมนะคะเพื่อที่จะระบายผู้โดยสารจาก 3 จุดหลักๆก็คือสถานีขนส่งหมอชิต 2 จุดจอดรถบขส.ชั่วคราวกรมการขนส่งทางบกตรงจตุจักรและท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะและนอกจากนี้นะคะในช่วงที่ผู้โดยสารใช้บริการรถแท็กซี่กันเยอะก็จะมีเจ้าหน้าที่จัดลงไปเลยค่ะป้องกันรถแท็กซี่เอาเปรียบผู้โดยสารถ้าเจอกรณีที่เก็บค่าโดยสารเกินราคา ปฏิเสธไม่ยอมรับผู้โดยสารหรือว่าไม่ใช้มิเตอร์ ขับรถไปแล้วไปทิ้งผู้โดยสารอยู่กลางทาง อันนี้เตรียมนะคะ เจอลงโทษขั้นสูงสุด อาจจะโดนพักหรือว่าถอนใบขับขี่ทันทีเลยทีเดียว
ค่ะเจ้าหน้าที่นี่เอาจริงเอาจังนะคะดังนั้นก็เดี๋ยวต้องไปรอดูแล้วกันว่าจะเกิดปัญหาอะไรบ้างแต่ว่า
ค่ะ
มาตรการก่อนหน้านี้โอ้โหป้องกันเรื่องการเกิดอุบัติเหตุไปแล้วอันนี้ก็ถือว่าการทำงานของรัฐบาลนี่แข่งขันกันมากเลยจริงๆนะคะ
ค่ะเพราะว่าเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังกันอย่างต่อเนื่องแล้วคือใครที่ขับรถกลับนี่ต้องระมัดระวังนะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้มงวดมากนะคะทั้งเส้นทางสายหลักสายรองสายย่อยเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าบางทีรู้ว่าตำรวจตรวจอยู่เส้นทางสายหลักเอาหลีกไปใช้เส้นทางสายรองแล้วนี่แหละเกิดอุบัติเหตุกันเยอะมากเลย
จริงค่ะ ฝากเตือนด้วย ค่ะ ค่ะ ใช่ งั้นก็ต้องเตือนคุณผู้ชมนะคะว่าถ้าเกิดง่วงหรือว่าขับไม่ไหวพักสักหน่อยละกัน
ค่ะ
ดื่มน้ำดื่มท่ากินอาหารก่อนแล้วก็หลังจากนั้นนะคะนอนพักสักหน่อยแล้วก็ค่อยขับรถกลับบ้านได้ค่ะจะได้ปลอดภัยทั้งคนขับแล้วก็คนที่เดินทางร่วมไปด้วยค่ะ
ค่ะ